สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้บรรยากาศเขียวขจีชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะคะ วันนี้ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่ไปส่งเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้ว หนูก็จะพาทุกท่านมาดู เช่นเคยนะคะ เห็ด มาดูเห็ดเช่นเคยว่า มี มันจะมีออกให้อีกหรือเปล่านะคะ มาเรามาเดินเลาะหากันตรงหน้าร้านนี่เลยนะคะ นี่นะคะ หาที่ไหนหาจากหน้าร้านนะคะ ร้านอยู่นี่ <laughs> เอาเหมือนที่เดิมข้างๆบริเวณข้างๆนะคะ อ่า มา เรามาดูกัน โอ้ เดินเดินแบบเนี้ย เดินอย่างเงี้ย ทุกท่านคงจะมองไม่เห็นแหละ เพราะว่ามันเป็นดอกเล็กๆเนาะ เห็ด เห็ดปลวก หนูก็ยังมองไม่เห็น หนูก็ยังมองไม่เห็นเลย แม้แต่เจ้าเนี่ย ดูดิ ดูเขาเมบ อืม เย็นสิ เดินมา เดินมา เอ๊ะ เมื่อคืนนี้ จะว่าไปฝนตกนะคะ นี่ดู พื้นดิน ช่ำๆอยู่ ดำๆ แน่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  และแล้วก็ไม่ลอดสายตาเราไปได้ ได้จากตรงนี้เลย นี่ มองเขย่านกนี่ นี่ทุกท่าน อ่ะ นี่ ยังไงล่ะคะ อ้าว อย่าว่าสิ อย่าว่าแต่มองเขย่านก ตรงนี้ก็มีทุกท่าน ถัดมาตรงนี้อีกสักหน่อยนึงนี่กำลังออกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมเอ่ย นี่ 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 ดอกน้อยๆนึง นะ มา เดี๋ยวหนูขออนุญาตตั้งกล้อง อึ๊บ เอา เอาเห็ดก่อนสักครู่นะคะ อุ้ย หลุด วันนี้อาจจะไม่เยอะนะคะ วันนี้ เพราะว่าเราเก็บเขาทุกวันเลยนะ เขาออกให้เราทุกวัน ตรงนี้สองดอก ตรงนี้อีก มา มาต่อตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆกัน ต้นดอก ต้นดอกกระเจียว มองหาก่อน โอ้ย ดูถั่วดูถั่ว อืม ดอกน้อยๆนึง ตรงนี้สามดอกน้อยนะคะ กระจิบปิด <laughs> ต่อไป ไปค่ะ ไปต่อ อืม ไม่มีนะคะ ไม่มีถ้ามีคือเห็นแล้วเนาะ มาแล้วก็มาข้ามฝั่งมาดูฝั่งนี้กันนะคะ ข้ามฝั่ง เราจะเลาะๆดูแถบข้างๆฝั่งนี้มั่งนะคะ จะเห็นไหม จะมีไหม ไม่ แมง อีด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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยา ทุกท่าน นี่ นี่เลย มองไว้ถ้วยจาน โอ้ มาออกอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย เก็บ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  เก็บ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  โอ้ยบวบเลยกล้องก็ได้ เก็บเก็บเก็บนะคะ นี่ จากข้างบ้าน จากหน้าบ้านนะคะเห็ด เอาเชื้อมันไว้ เราหักไปแล้วเอาเชื้อมันเก็บไว้ อืม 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 อืมเก็บไว้เชื้อ เอาเห็ดอะไรก็ตามต้องทิ้งเชื้อไว้นะคะ หมดแล้ว นี่ อย่างน้อยเราก็พอได้กินใส่กับมาม่าไอ้เหี้ย <laughs> มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อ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  หากันต่อ ค่อยๆนะ ค่อยๆ นี่ นี่ มองด้วยกล้องไม่ค่อยเห็นแล้วต้องมอง ด้วยตาเปล่า เห็นไหมเอ่ย ทุกท่านเห็นไหมเอ่ย มีใครเห็นยัง นี่ หนูเฉลยเลย จนแตกแล้ว จน จนแตกผ่าซีกเลยนี่ แล้วก็ มันเห็นอยู่ข้างล่าง มันจะเห็นอยู่ข้างล่างนี่ อย่าไป ว้าว มันคับแคบ โอ้ มันไม่ใช่แค่ดอกเดียว มันมี อยู่สองดอกซะด้วย อยู่ข้างล่าง จะเอายังไงหนอ ทำยังไงดีนะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ แย่แล้ว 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 เรามองไม่เห็น เราต้องขุดเอายังไง อย่างนี้ อืม นี่ แล้วในอีกดอกหนึ่ง โอ้ ไปโดน อึ๊บ ไอ้ยา โดนหัวหลุดเลย อืม นี่ อ่ะ เชื้ออยู่ไหน อยู่นี่ เก็บไว้ อืม ต่อต่อต่อ โอ้ หาเห็ดรอบนี้ แต่ว่าเป็นเห็ดดอกน้อยนะคะ เยอะ นี่ ไป เดี๋ยวเรา เลาะหาก่อน เราก็มา เลาะหาบริเวณหน้าบ้านนี้นะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปขายของสักครู่นะคะ มา ตรงไหนอีก มาเดินดูก่อนเนาะ ได้ไปทีละจุดทีละจุดนะคะ นี่ไง เพราะว่าถ้าละแวกหนึ่งมันออกมันก็ออกจะ มันจะออกใกล้ๆละแวกใกล้เคียงนะคะ นี่ นี่หนึ่ง นี่หนึ่งดอก นี่ อืม นี่อีก เป็นสองดอกแล้วมองนี่นี่ นี่หนึ่ง แล้วก็นี่อีกหนึ่ง ตรงไหนอีก มันออกใกล้ๆละแวกกัน นี่เห็นไหม ตามมาตามมา ตรงนี้ นี่ เออ อย่างน้อยก็พอได้ต้มได้แกง ใส่มาม่าก็อร่อย <laughs> นี่ นี่หนึ่งดอก นี่อีก นี่ เออ ออกแฮะ มันข้ามฝั่งมาออกอีกฝั่งหนึ่งแฮะ เป็นดอกน้อยๆนะคะ แต่ แต่ก้านเขาจะใหญ่ เขาจะอวบ วันนั้นมาออกอยู่ฝั่งนู้น วันนี้ก็ข้ามฝั่งมามาออกอยู่ฝั่งนี้ เออ นั่นไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะ อยู่กับบ้านเลย เห็ดนะคะ ออกเลาะเลาะขอบบ้าน ยังไม่ได้เลาะทุ่งนา เลาะขอบทุ่งนาเลยนะคะ นี่เอาแค่บริเวณหน้าบ้าน แค่บริเวณหน้าบ้านก็ประมาณนี้แล้วนะ อ่า พอได้แกงจักหน่อยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้วันนี้เดี๋ยวขอหาเห็ดนะคะ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวขอหาเห็ดก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ชาเย็น เอ๊ะ นมเย็นไหม เออ เรียกชื่อพ่อเขา <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ